เผื่อมีคนหลงโดนเว้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเว้ย ลองนึกภาพนะครับว่าฝั่งน้ำเงินกำลังวิ่งขึ้นมาอ่ะปาไป ลองนึกภาพฝั่งน้ำเงินกำลังวิ่งขึ้นมาปุ๊บโดนปั๊บตุ้มเนี่ยโอ้โหฮาเลย <laughs> เห็นป่ะเห็นป่ะคนดู เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่กับผม TAPLAYGAME นะครับท่านผู้ชมครับผมก็วันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับผมก็เนาะ คือเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับอันดับแรกเลยปืนเอ่อ K ทู ซี นะครับผมอ่านี่ คือเป็นปืนใหม่นะครับเรียกว่าเป็นปืนใหม่ที่เข้ามาในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับไอคลิปที่แล้วที่ผมเคยรีวิวไปมันเป็นสีเงินปะเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเล่นอีกทีหนึ่งเนาะแต่มันเป็นสีทองไงเออมันเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็ตัวละครไอดอลนะครับก็ใส่ชุดเอ่อมันเรียกว่าชุดอะไรอ่ะ เออก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมอืมเปลี่ยนชุดนะครับผมแต่ก็หน้าเดิมนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับวิกใหม่นะครับผมอ่ามาพร้อมกับวิกใหม่ก็มีความสามารถ ไปอ่านเอานะครับไปอ่านเอานะครับผมแล้วก็มีกล่องฮาโลวีนกาชาแล้วก็นี่กล่องไอสไนจุดสามสามแปดเออก็เนี่ยไอเนี่ยแหละไอสไนเนี่ยแหละนะครับผมอ่าก็ตามนั้นนะครับผมอ่าการอัปเดตครั้งนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคงไม่มีอะไรให้ว้าวให้กรี๊ดกันสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ที่แน่ๆปืนใหม่หลายคนอาจจะกรี๊ดอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ในเมื่อมันมาเป็นสีทองเนาะเดี๋ยวไปเล่นกันสักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยนะ คือเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำปุ่มไว้ขวาบนถ้าใครยังไม่เคยดูนะอืม โอเคครับก็นะ ผมก็เคยเล่นปืนนี้มาแล้วทำคลิปมาแล้วก็เพราะฉะนั้น ผมจะลองเล่นตามที่ผมอยากจะเล่นเลยละกันนะครับผมมา นี่แค่เสียงปืนแม่งก็เด่นกว่าชาวบ้านก่อนแล้วนะเออ นะครับแค่เสียงปืนก็เด่นกว่าชาวบ้านก่อนแล้วงั้นเรามาลองดูกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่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 ผมผมยังไม่ได้เล่นเลยพี่ ว้ายแทบตายอ้าวอุ้ยอุ้ย สวยเพื่อนสวยไปเลย ตุ้ม เรียบร้อยครับผม คือผมอาจจะยิงไม่โดนหัวนะครับอาจจะยิงหัวไม่แม่นก็ต้องขอโทษคนดูด้วยกันนะครับผมแต่ผมว่าปืนนี้แม่งอัดตัวก็ก็โหดเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามก็เล่นว่ะ รอรอรอแถวนี้แหละ <laughs> ดีนะไม่โดนเพื่อนที่ผาย โดนเพื่อนแล้วเพื่อนอุ้ยอุ้ยทีมกูเถื่อนเกิน โดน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  เรียบร้อย headshot เนี่ย you know เข้าใจปะฮะ headshot เนี่ย you know อ่ะ นี่มีตัวหลังบ้านเราอย่างนั้นเหรอ มีตัวในบ้านเราอย่างนั้นเหรอเฮ้ยใช่ปะล่ะแม่งขึ้นขึ้น L ไปแล้วมั้งล่ะเฮ้ย สวย แม่งมีการย้อนมายิงด้วย ตาลีเกือบตายแน่ <laughs> พอตาลีอ่ะเดี๋ยวผู้หญิงเข้ามาดูเขาจะคิดว่ากูเป็นจริงๆเนี่ยเนี่ยนี่สาเหตุที่กูไม่มีเมียสักทีนะ อุ้ยท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เขาจะดันมาเร็วครับแต่ว่าเด้อเอาระเบิดไปดักเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบแป๊บนึงปั๊มเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่เห็นนะจ๊ะ มาดิเหลือเจ็ดนัดอ่ะอืม เอาดิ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  แป๊บนึง โอ้โหสุดยอดกำลังกระโดดขึ้นบันไดเลย <laughs> เพื่อนแม่งยิง ยิงโคตรแม่นเนี่ยเสียงโคตรกรอบอะ กรอบมาก พี บี เป็นเกมที่ยิงโดนหัวแล้วแบบเสียง กรอบ กรอบมากๆไม่รู้จะพูดคำว่ากรอบยังไงให้ท่านผู้ชมรู้สึกสะใจเหมือนผมนะ Mission fail โอเคครับท่านผู้ชมดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะผมนะผมจะได้มีกำลังใจนะผม ผมจะได้ลงทุกๆวัน อืมหลับไปเลยจ้าหลับไปเลยจ้า อ้าวสวัสดีตอนนี้มิกิตะก็วิ่งมาแล้วโอ้มิกิตะก็ไม่ได้ยิงเลยนะเมื่อกี้ระเบิดเพื่อนแม่งฆ่าไปสักคน เฮ้ยเหลือกี่ตัวอุ้ยแป๊บเดียวเองท่านผู้ชม เรียบร้อย double kill เปลี่ยนมีดบ้างเปลี่ยนมีดบ้าง โอเค let's go มาปาถูกประมาณระเบิดสูตร ลงหลงลืมลืมอยู่นะจริงๆ <laughs> ปาถูกก็ดีไป ปาไม่ถูกก็เอ้ยได้ว่ะอ้าวว่ะอันนี้ต้องกระโดดไปวะลืมลืมลืม อ่า จริงๆมีธนูอยู่นะ ไม่มีช่างแม่งมัน ยังไม่ค่อยอยากจะเล่นของเกรียนนะครับถ้าเล่นของเกรียนเดี๋ยวปืนหลักเราจะไม่ได้เล่นนะครับผม อุ้ย ดุ้งเลยดุ้งจริงด้วยเมื่อกี้ โอเค let's go อีกทีดิเดี๋ยวเผื่อมีคนหลงโดนเว้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเราต้องอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเว้ย ลองนึกภาพนะครับว่าฝั่งน้ำเงินกำลังวิ่งขึ้นมาอ่ะปาไป ลองนึกภาพฝั่งน้ำเงินกำลังวิ่งขึ้นมาปุ๊บโดนปั๊บตุ้มเนี่ยโอ้โหฮาเลย <laughs> เห็นปะเห็นปะคนดูเห็นปะ <laughs> อย่างที่ผมคิดเลยเออว่ะจะได้เลยว่ะแต่แป๊บนึงนะตรงนี้ขอแก้มือนิดนึงได้ไหมว่าผมปาถูกหรือเปล่า นะครับ กูจะมาเล่นปืนใหม่หรือกูจะมาเล่นระเบิดสูตร อืม โอ้ตกนะแต่ว่าไม่มีคนอยู่ โอ้โหไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนกูโดนตรงไหนวะอ๋อข้างบนเรียบร้อยครับเป็นไงจากที่ผมคิดเลยไหม <laughs> เฮ้ยจะบอกผมฟุกก็ได้นะ เพราะบางทีมันก็ บางทีมันก็ไม่โดนหรอก บางคนก็รู้ทันไง แต่ระเบิดเนี่ยมันเกลียนนะครับมันเกลียนอ่ะปาไปเร็วๆเลยรอบเนี้ย อ่ะรอไปหนึ่งลูกครับท่านผู้ชมครับ โอ้ได้อีกแล้ว เออลืมไปไอ้ระเบิดเนี่ยเวลา เวลาปาไปใกล้ๆมันไม่เห็นไอ้ระยะนะมันแบบมันไม่เห็นรัศมีระเบิดอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอบนเหรอ โอ้โหไม่ต้องเล่นเลยกูเล่นแต่ระเบิดสูตรอย่างเดียว โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ผมจะปาระเบิดสูตรแล้วผมจะรีบวิ่งไปเลยนะเพราะว่าไม่งั้นกูไม่ได้ยิงแน่ๆ ตายเป็นตายช่างมันแล้วกันนะคนดูนะอืมตายเป็นตายช่างมันแล้วกัน นะครับ
Helmet protection. Headshot.
นี่ headshot you know ปะล่ะ headshot you know ปะล่ะ
Triple kill. Chain killer.
เรียบร้อยหลับไปครับผมหลับฝันดีหลับสบายที่นอนซาติน วางระเบิดแป๊บ
Bomb has been planted.
เห็นไหมเราต้องรีบวิ่งมาอย่างเงี้ยไม่งั้นเราไม่ได้เล่นหรอกจริงๆเพื่อนแม่งเก็บเรียบเลยดูแม่งไถไปเลยแม่งไถไปเลย <laughs> โอ้โหเพื่อนกูแม่งโคตรตึงเลยครับท่านผู้ชมครับและระเบิดสูตรผมก็ได้ทุกครั้งเลยปะเนี่ย อ่ะลองลองปลาแบบ อืม อ่ะเหมือนเดิมครับ ถ้าได้อีกรอบนี่ฮาเลยนะ เฮ้ยโดนเว้ยแต่มันไม่ไม่ตาย เฮ้ยได้อยู่พูดถึงอ่ะ <laughs> ระเบิดนี้มันเกรียนด้วยแหละจริงๆ
Mass kill.
โอ้แมทคิวเฉยครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงล่ะได้ระเบิดแมทคิวไป วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยกูไม่สนละ จะตกจะตายช่างมันละกัน ไม่งั้นเพื่อนกูเอาไปเรียบเลยดูด้วย
Triple kill.
อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งครับ
Headshot.
Headshot you know นี่
Red team win.
อุ้ย ปืนใหม่ก็มันนะ มันเล่นกับตัวละครใหม่แม่งก็มันคูณสองไปเลยครับอุ้ยจบกดกันเลยทีเดียวไม่เอาเราไม่อยากเล่นด่านเดิมแต่คนดูเบื่อ นะครับพูดจริงนะเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราเล่นเป็นเดธแมทแทนละกันนะครับคือดาวดาวระเบิดผมก็พยายามที่จะหาด่านอื่นอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้ที่ผมเล่นนะครับผมมันมีแต่ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยวะมันมีแต่ ลักวิวนะครับแล้วก็ดาวเท้าแล้วก็ยิงไม่โดนนะครับผมยิงไม่โดนนะครับของจริงนะครับที่ยิงไม่โดนนะไม่ได้แกล้งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เล่น deathmatch ไปนี่แหละนะครับผม <laughs> โอ้โหปืนโคตรแรงปืนแรงเกิน อุ้ยดาบ lightsaber มาแบบนี้กูว่าลายต่อไปก็กูแล้วล่ะ
Double kill.
เฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดน ถือดาบ lightsaber แทนละกันเสียวเสียวเหลือเกินเสียวไปปั้นกันเหลือเกินนะครับคนเดอ ใช่ไหมเล่า กูเปิดก่อนเลยละกัน <laughs> กูเปิดก่อนละกันเฮ้ยอุ้ย โดนใกล้แล้วก็มาครับ <laughs> โอ้โหโดนยิงหัวแตก
Helmet protection.
สวยสุดยอดว่ะ ทีเจ็ดแม่งโคตรตึงเลยว่ะ เมื่อกี้โดดไปแยกคู่ครับซัดหัวก็ยังไว เฮ้ยดู โอ้ยโดนข้างๆ กำลังจะบ่นเลยว่าเฮ้ยยิงไม่โดนเออก็ยิงโดนก็ตายแหละแต่ เอ๊ตัวข้างๆมันมา กระทืบแล้วก่อนนะครับ โอ้โห หัวแตกโคตรแม่นโคตรโหดโคตรพอโคตรแม่โคตรอันตราย ทำไมมีแต่อะไรที่มันอันตรายอันตรายแบบนี้ โอ้ย double kill อัดตัวแม่งเลยดีกว่ามั้งยิงหัวกูยิงไม่ค่อยจะโดนว่ะ อัดตัวมันก็ได้อยู่พูดถึงอ่ะ ปืนโกง ไม่ถึงปืนไพร่ ยังมันยิงไม่โดนเลย โอ้ย โอ้ย โอ้เรียบร้อยทำไมมันตึงวะฝั่งตรงข้ามกูรู้สึกว่าปืนที่กูถือมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะมันเริ่มจะเอาไม่อยู่กับฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ จริงผมว่ามันเริ่มเอาไม่อยู่แล้วว่ะ โอเค ชัดเจน มันต้องเอาจริงแล้ว ไปทีเจ็ดถาวร รู้จักกระเป๋า มาเด้มาเด้มาเด้ มันก็ไม่ใช่ว่าเอาไม่อยู่หรอกแต่กูเล่นไม่เก่งไง นี่ไงคนดู แอคหน่อยแอคหน่อย นานๆทีฟุกไงเออนานๆทีฟุกได้นะไม่ได้แหละนานๆทียิงฟุกนะฟุกที่ผ่านเลยโคตรฟุกเลยฮะ
Protection.
โอ้ยโอ้ยข้างๆเข้าสุน กระสุนมันมีแค่สามสิบนัด แต่ตอนนี้คู่มันก็มีหกสิบนัดอุ้ยเรียบร้อยเจนเนช็อตนะ you know อุ้ยหูลั่นจังวะอุ้ย
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตัวพีบ ไปครับท่านผู้ชมครับอย่าไปยอมแพ้นะครับ ถ้าเรายอมแพ้เกมมันจะไม่สนุกนะครับผมเราต้องเล่นให้เต็มที่นะครับเราต้องเล่นแบบว่า ให้สุดฝีมือนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นจบเกมเราจะรู้สึกมันยังไงแล้ว โอ้ยหน้าเด้งเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิหน้าเด้งปะ ลุยกันเลย เฮ้ย แม่ง ยิงไม่ค่อยจะตายเลยต้องฟันเนี่ยผมไม่ได้อยากจะไป ฟันอะไรเขาหรอกจริงๆอ่ะ <laughs> รอคันเน่เลย
Chain stopper.
เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองชิบหาย
Protection.
โอ้โหโอ้โหสวย ทำดีทุกคน
Headshot.
ทำดีทุกคนทำดี
Triple kill.
โอ้ยเรียบร้อยครับผมชนะไปฮะโอ้ย บอกแล้วว่าเราต้องเล่นได้เต็มที่สุดท้ายกูก็เอาทีที่เจ็ดมาเล่นน่ะ ขอโทษคนดูด้วยแล้วกันนะปืนนี้ผมคือไม่สีเดิมๆปืนปืนกลนะผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกและยิ่งเป็นปืนที่แบบ ปืนที่ต้องใช้ฝีมือในการเล่นประมาณหนึ่งโอ้โหมันไม่ใช่กูเลย <laughs> ชื่อก็บอกอยู่แล้วต๊ะลูกซองควงจะให้เล่นกลเก่งมันก็คงไม่ใช่หรอกนะ <laughs> โอเคครับผมก็มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผมปืนใหม่นะครับท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยมันเท่หรือเปล่ามันดีหรือเปล่าคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm